อ้าว มาได้ไงอะคะ
ฉันเป็นคนอนุญาตให้เข้ามาเอง
พ่อ
ทานผลไม้ก่อนนะครับ นี่แกใจแคบเกินไปหรือเปล่าเรื่องแค่นี้ต้องขอหย่ากันด้วยเหรอ
ใช่ครับ แอร์นี่เอาแต่ใจมากเลยนะครับ
นี่ ขอโทษเขานะ
พ่อ
ฉันบอกให้ขอโทษไง
พ่อรู้อะไรปะ เขาใช้งานหนูอย่างกับทาสเลยนะ แล้วเขาขอนู่นนี่นั่นกับหนูเยอะแยะอะ ไม่หนำซ้ำ เขายังให้หนูลาออกจากงานแล้วมาเป็นแม่บ้านให้เขาอีก เขาทำกับหนูขนาดนี้พ่อยังให้ขอโทษเขาอีกเหรอ
พอได้แล้ว แกจำเอาไว้เลยนะชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยมันก็เหมือนลิ้นกับฟัน มันก็มีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างอีกอย่างแกเป็นลูกสะใภ้บ้านเขาแกก็ต้องทำงานช่วยเขาด้วยเข้าใจไหม
พ่อฉันมักจะทำตัวเป็นคนดีต่อหน้าคนอื่นเสมอ
<laughs> เออ ไอเรื่องค่าสินสอดนะครับ <laughs> จะว่ายังไงดีครับ
ฉันให้880,000กันแล้วกัน ถือซะว่าเป็นเลขมงคล
รวยเป็นบ้าให้880,000เอง
แต่ว่าหนูให้รถแม่คันละตั้งหลายล้านเลยนะคะ ให้หนูมาแค่ไม่ถึงล้านเองเหรอคะ
ยังไม่ทันจะแต่งงานเลย ก็คิดเล็กคิดน้อยแล้วเหรอ
โอ้ยแอร์ แต่งไปก่อนนะเดี๋ยวสมบัติก็เป็นของแกนั่นแหละเป็นพันล้านนุ้ย ผมว่าอย่าไปฟังมันเลย <laughs> คุณแม่อยากจะให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเลยครับ
ถ้างั้นหนูขอกลับไปคุยกับแม่ก่อนละกันค่ะ
จะต้องไปคุยอะไรกับมันอีก พ่อกับแม่นี่หย่ากันมาเป็น10 ปีแล้วนะจะมีเรื่องอะไรต้องคุยกันอีกแล้ว แกอยู่กับพ่อแกก็ต้องเชื่อฟังพ่อ เข้าใจไหม <laughs> คือผมว่าเรามาชนกันสักเป๊กดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
คุณแม่ยาย
นี่มันตั้งใจทิ้งลิฟต์เอาไว้รถให้แอร์เห็นเลยนะ
นี่แอร์คิดมากไปเองหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แพทริกเขาแค่ไปส่งเพื่อนร่วมงานอะทำไมต้องงี่เง่าขนาดนี้ด้วยล่ะ ไม่แปลกใจเลย ที่พ่อของแกบอกว่าแกนิสัยไม่ดี
เดี๋ยวผมแอลน้ำให้ดื่มดีกว่านะครับ
ลูกสาวฉันฉันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก แล้วทำไมฉันจะต้องทนด้วย
แม่มาได้ไงคะ
คุณมียุ่งอะไรด้วย
ก็ลูกสาวฉันโดนรังแกสักขนาดเนี้ยฉันเป็นแม่ ทำไมฉันจะไม่ช่วยล่ะและฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างคุณเนี่ยมันเอาแต่แกล้งเป็นคนดีแล้วก็ไม่ใส่ใจลูกสาวตัวเองสักขนาดเนี้ย คุณเนี่ยนะ เป็นสามีหรือว่าเป็นพ่อมันก็เป็นได้แค่คนขี้ขลาดเหมือนเดิมนั่นแหละ
นี่แก
คนบ้านเนี้ยคงไม่มีจิตสำนึกจริงๆนะแม่ว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวผมว่า <laughs> ใจเย็นๆก่อนนะครับมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันดีกว่านะครับ
ไปลูกแอร์ แม่จะกลับบ้านสามีกับลูกด้วยกระเป๋าอยู่ในรถละ
เดี๋ยวก่อนนะ บ้านหลังนั้นนะมันเป็นของลูกชายฉันถ้าคุณไปคงไม่สะดวกหรอกมั้ง
นี่คุณบ้านหลังนั้นเราเป็นคนออกครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วทำไมฉันจะไปไม่ได้ล่ะ ไปลูก
นะคะ
ลูกแม่น่าสงสารจังเลยนะ ปกตินี่พวกมันไม่ได้ให้ใช้เงินเลยเหรอลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่พาไปซื้อเองก็ได้
แม่ไม่เป็นไรค่ะ ของหนูแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
นี่ พรุ่งนี้ฉันกับแพทริกจะไปเยี่ยมพี่สาวคนโตเธอช่วยตื่นมาทำก๋วยจั๊บให้ด้วยนะเพราะลูกสาวฉันชอบกินฝีมือของเธอ
น่าจะไม่ได้แล้วค่ะแม่เพราะว่าหนูมีงานตอนเช้าอ่ะหนูคงตื่นมาทำไม่ทันนะคะ
ตื่นตี 5ก็ทัน
คุณคะ คุณเป็นห่วงลูกสาวคุณฉันก็ห่วงลูกฉันเหมือนกันถ้าลูกสาวคุณอยากกินก๋วยจั๊บคุณก็ไปทำให้เองสิ ไปลูกเดี๋ยวแม่พาไปกินชาบู
นี่ ทำไมพูดจาแบบนี้ ฮะ
แอร์ แม่นัดตรวจร่างกายให้คุณวันนี้นะเดี๋ยวผมไปด้วย
ตอนนี้แอร์ยังไม่อยากมีลูกอ่ะ แล้วลำพังเงินเดือนของเราสองคนเนี่ยยังไม่พอที่จะเลี้ยงใครหรอก
สภาพฉันเมื่อก่อนยังแย่กว่านี้เลยฉันยังเลี้ยงแพทริกโตมาได้เลย
แต่มันไม่เหมือนกันแล้วค่ะแม่
แกไม่มีสิทธิ์เลือกนี่
แม่ค่ะ
แอร์ ถ้าไม่อยากมีลูกก็ไม่ต้องมี พวกคุณจะมาบังคับแบบนี้กันไม่ได้นะ
แต่แม่ครับ ผู้หญิงที่เขาไม่มีลูกเนี่ย ชีวิตคงไม่สมบูรณ์แบบหรอกนะครับ
ก็นายไม่ได้เป็นคนตั้งท้องเองไง นายถึงพูดแบบนี้ได้อะ แอร์ ถ้าลูกจะมีลูกหรือไม่มีลูกแม่ก็เคารพการตัดสินใจของหนูนะ
ค่ะ อ๋อแม่คะ แม่โทรตามให้หนูรีบกลับมาทำไมอะคะมีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิมานี่มา มา มาเร็ว
แอร์ เรื่องเมื่อเช้าอะผมผิดเองแหละ ผมขอโทษนะ จริงๆผมไม่ควรไปบังคับอะไรคุณเลยอะ แต่หลังจากเนี้ย แอร์อยากทำอะไรก็ทำได้เลยนะ
แอร์แม่น่ะช่วยด่าแพทริกให้แล้วนะ แล้วแม่ก็ขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาด้วยคือแม่แก่แล้วอะอย่าโกรธแม่เลยนะ
พวกเขาเป็นอะไรกันนะคะ
แม่จัดการให้แล้ว ต้องแบบนี้สิคะ คนบ้านเดียวกันก็ต้องรักใคร่กันแล้วก็สามัคคีกันใช่ไหมคะ
แอร์คุณพี่คะอยากทานอะไรเนี่ยบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวจัดการให้เลยค่ะ
ลูกสาวฉันเขาชอบกินอะไรเผ็ดๆงั้นก็เป็นส้มตำกันแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันไปจัดการให้นะคะรอแป๊บนะ
ไปเลยแม่ ที่รัก ทำงานมาเหนื่อยไหมครับมานี่เร็ว
ครอบครัวที่รักกันมักจะทำให้ชีวิตที่ดูน่าเบื่อสดใสขึ้นมาทันที